สวัสดีครับแฟนเพจคลังบ้านเช่ากรุงเทพนะครับแล้วก็ท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube นะครับพบกันต่อนะครับอันนี้เป็นรีวิวคอนโดนะครับ อเวกัสการ์เด้นนะครับแยกมีนบุรีติดสถานีรถไฟฟ้าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวพาชมด้านในกันเลยนะครับเป็น คอนโดสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับแอร์สามตัวเฟอร์นิเจอร์ครบครับเครื่องใช้ไฟฟ้าครบ อันนี้มีโต๊ะทานข้าวนะครับมีโซฟา มีชั้นวางทีวี อันนี้เป็นห้องโถงนะครับมีแอร์ให้หนึ่งตัวนะครับ อยู่ติดแยกมีนบุรีเลยนะครับ ติดสถานีรถไฟฟ้านะครับ เป็นคอนโด สองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ แล้วก็หนึ่งห้องครัว นี่เป็นห้องครัวนะครับมีเคาน์เตอร์มีซิงค์มีตู้แขวนนะครับ แล้วก็มีตู้เย็นให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ หิ้วกระเป๋าใบเดียวนะครับเข้าอยู่ได้เลยนะครับ พร้อมเสร็จสรรพพร้อมอยู่นะครับ คอนโดตรงนี้นะครับ การเดินทางสะดวกสบายมากนะครับรถประจำทางสาธารณะผ่านหลายสายมากนะครับ ติด โรงเรียนเศรษฐบุตรนะครับ ใกล้แยกไฟแดงมีนบุรีนะครับ ห้องสวยมากนะครับนี่ เดี๋ยวพาไปชมห้องนอนนะครับ ห้องนอนมีสองห้องนะครับ มีเตียงมีที่นอนทั้งสองห้อง เตียงที่นอนตู้เสื้อผ้านะครับ อันนี้ห้องนอนใหญ่นะครับเตียงหกฟุตพร้อมที่นอนนะครับ แล้วก็ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวนะครับ ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อย คอนโดนี้ยังใหม่นะครับน่าอยู่นะครับ สุขภัณฑ์ก็ยังใหม่เอี่ยม ห้องนี้ห้องนอนใหญ่นะครับก็มีแอร์ให้นะครับ มีแอร์ทั้งสองห้องนอนแล้วก็ห้องโถงก็มีแอร์นะครับมีแอร์ทั้งหมดสามตัวนะครับ ห้องนี้ก็มีเตียงนอนที่นอนหกฟุตนะครับตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ เดี๋ยวพาไปชมอีกหนึ่งห้องนะครับ ห้องนี้ก็ มีครบแล้วเช่นกันนะครับ ตู้เสื้อผ้า เตียงนอน ที่นอนนะครับ แอร์ โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า นะครับ ผมสุขุมนะครับ เบอร์แอดมินเพจโดยตรงนะครับผม สนใจนัดดูห้องได้ตลอดนะครับ อ่าโอเค ท่านใดสนใจนะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า นะครับ ผมสุขุมนะครับ เบอร์ตรงแอดมินเพจเลยนะครับ ก็สำหรับรีวิวคอนโดให้เช่าห้องนี้นะครับ ก็ขอจบ รายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ